สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบมาเที่ยวสุพรรณนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งงัวนะครับ พี่น้องกับน้องนะครับทั้งเรียนทั้งเลี้ยงงัวนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบติสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้ชมนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ ผมสุทธิสว่างศรีครับ ยังอยู่ชั้นม หก อยู่ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อสุครับ
น้องสุนะครับพี่น้องอยู่ม หกก็อายุประมาณเท่าไหร่
สิบ สิบเจ็ด สิบแปดครับ
สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ที่อยู่บอกที่อยู่นะครับตรงนี้
ที่นี่ สุพรรณบุรี อำเภอหนองหญ้าไซ
บ้าน
บ้านแจงงามครับ
บ้านแจงามนะครับ พี่น้อง เริ่มเลี้ยงนานยังครับ
เริ่มเลี้ยงได้ประมาณปีนึงนะครับ
อ๋อคิดยังไงถึงมาได้มาเลี้ยงงัว
มีใจรักครับ
อ๋อชอบนะครับพี่น้อง
ครับชอบมีใจรัก
แล้วเลี้ยงยังไงไปโรงเรียนด้วยแล้วก็เลี้ยงวัวด้วย
ก็จะมีแปลงหญ้าครับ ก็ตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียนก็จะตัดหญ้าไว้ครับ
ครับ
กินเช้ากลางวันแล้วก็เย็นก็ตัดอีกรอบหนึ่งชนรอบพอดีครับ
อ๋อเราก็คือตัดให้เช้า
ครับ
ตอนตอนเที่ยงนี่มีคนดูแลให้ไหม
ก็จะมีแม่อยู่บ้านครับ
อ๋อก็แม่คอยให้นะครับเวลาอยู่โรงเรียนนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีสามตัวครับ
สามตัวนะครับพี่น้อง เป็นวัวลูกผสมนะครับเป็นวัวไทยไทยไงนะครับ มีท้องไหมมีแม่ท้อง
มีท้องไหมครับ
อ๋อแม่ท้องนะครับ ผสมตัวไหนไปครับ
วี แปด สี่ แปดทับแปดครับ
เป็นวัวนอก
ครับ เป็นวัวนอก
ทำไมถึงเลือกวัวนอกครับ
เพราะว่ารูปร่างสวยด้วยครับ
อ๋อก็คือกล้าผสมเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
ค่าผสมเท่าไหร่ครับ
ถ้าผสมก็ ตัวนี้ก็ผสมไปพันกว่าบาทครับ
อ๋อก็ถือว่าถูกนะครับ
แต่เป็นพี่เป็น
พี่ที่รู้จักกันอ๋อนะครับพี่น้อง
ครับ เป็นพี่ที่รู้จัก
ราคาพัน
ราคาพี่น้องครับ
ราคาพี่น้องนะครับพี่น้อง ราคาตามสนับสนุนน้องนะครับพี่น้องเด็กใหม่นำนะครับ แล้วเป็นไงครับเริ่มเลี้ยงมีปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับการเรียน
ไม่มีเกี่ยวกับการเรียนเลยครับ เพราะว่าจะสั้นเวลาถูกครับ
อ๋อครับ
ครับ ก็จะมีเป็นโรคอะครับ
มีไหมครับ
มีครับ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับโรค
ตัวเป็นสกินก็ฉีดยาสามสามครั้งครั้งละสามเข็มอะครับ
หายไหมครับ
ง่ายครับ
อ๋อตัวไหนเป็นครับ
เป็นหมดเลยครับ เป็นทั้งคอก
<laughs> หนักไหมครับอาการหนักไหม
มีไม่หนักครับ เพราะว่ามีพี่ๆเขาคอยช่วยเหลือช่วยฉีดยาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมก็ฉีดเองบ้าง
ครับ
ก็เลยเอาอยู่ครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับตอนนี้ได้วัคซีนยังครับวัว
วัคซีนยังครับ
อ๋อ หาซื้อจากที่ไหนครับนำเข้ามาจากที่ไหนครับ วัว
พี่ๆใน
ในกลุ่มที่รู้จักกันนะครับ
ครับในกลุ่มที่รู้จักกันครับ
ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะพี่น้องสนใจในเรื่องงัวนะครับ มีแปลงหญ้าพร้อมนะครับพี่น้อง ปลูกหญ้าประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณ ไม่ถึงไร่ครับพี่สามงานนะครับ
อ๋อประมาณสามงานนะพี่น้องทั้งข้างนะครับ นี่นะครับงัวก็ ท้องกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
เพิ่งผสมไปได้สองเดือนแล้วครับ
อ๋อหน้ารุ่นนะครับพี่น้อง
นางรู้ครับ
ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บเงินออมไปด้วยนะครับ
ครับ ศึกษาไปด้วยครับ
อ๋อ
ศึกษาในตัวมันให้มันเป็นครูให้เรา
ครับดีนะครับพี่น้องบางคนนี่ไปหาได้ทฤษฎีกับบ่บ่ได้บ่เก่งนะครับพี่น้องต้องเลี้ยงไปแล้วก็ศึกษาไปนะครับ ตัวนี้เป็นงัวเท่าโบดนะครับพี่น้อง ฝั่งนั้นก็เป็นงัวโบดนะครับออกแดงแต่ว่าบ่เข้มบันไดนะครับเป็นงัวสาวนะครับเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกแพงโกล่าครับ
เพราะว่า ตัดแล้วได้เนื้อดีครับ แล้วก็ โตเร็วครับ
อ๋อโปรตีนเขาสูงนะครับ
ครับโปรตีนสูงด้วย
แล้ววางแผนไว้ยังไงขึ้นมหาลัยแล้วจะเลี้ยงยังไงครับ
ก็เรียนต่อนะครับ มหา อยู่ใกล้ๆบ้านครับ
อ๋อ
ไปกลับได้
ครับ
ครับ
ก็ถือว่ายังเลี้ยงควบคู่กันไปได้นะครับ
ครับ
จะเรียนเกี่ยวกับด้านอะไรครับ
สัตวศาสตร์ครับ
โอ้โหถูกทางเลยนะครับพี่น้อง ดีๆนะครับบ่าวม็อบเห็นดีนะนะครับบ่าวม็อบยังซาไปนะครับพี่น้อง ขั้นหูโตเลี้ยวกว่านี้ก็สิเรียน ทางเฉพาะทางเลยนะครับพี่น้อง แล้วเรื่องน้ำเรื่องอะไรเราดูแลยังไง
ก็จะให้ทุกเย็นครับ เติม เติมให้ทุกเย็น
อ๋อนะครับ
ครับเรื่องน้ำ
คอกก็สะอาดดีนะพี่น้องการดูแลจัดการถือว่าดีนะครับ
มูลมันก็จะใส่ไลท์เลยครับ
อ๋ออ๋อลง
ครับ
ให้นะครับไปเดี๋ยวพาไปดูแปลงหญ้านะครับพี่น้อง
ครับ มีปล่อยไว้นิดหน่อยครับต้องปล่อยไว้นิดหน่อย
อันนี้แปลงปล่อยนะครับ
ให้ได้วิ่งเล่น
พอได้ออกกำลังกายนะพี่น้อง ก็ถือว่าดีนะครับ คลายเครียดนะครับ โอ้แปลงหญ้างามนะครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามนะครับพี่น้องคนรุ่นใหม่นะครับน้อง น้องใหม่นะพี่น้องถือว่าให้กำลังใจกันนะครับ อันนี้ปลูกได้นานยังครับ
เริ่ม เริ่มเรียนก็ปลูกเลยครับ ปีนึงนะครับ
ก็ประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ
หนาดีนะครับ หนายาวดีนะครับ พอกินไหมครับสามตัวกับ
พอ พอกินครับ ชนรอบพอดี
อ๋อชนรอบพอดีนะ
ครับพอเรานู้นหมดนี่ก็ยาวพอดีครับ
ครับก็คือแบ่งตัดไล่ไปนะครับพี่น้อง
ครับ
เคยได้ปลูกหญ้าอื่นไหมหรือปลูกแพงโกล่าอย่างเดียว
มีปลูกแพงโกลาอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อก็คือศึกษามาแล้ว
ครับ
น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ
ครับง่ายสะดวกกับการจัดการด้วยครับ
ขั้นตอนก็น้อยนะครับพี่น้อง แนวทางต่อไปนี่จะพัฒนาไปยังไงครับ เกี่ยวกับวัว
ก็ เลี้ยงแบบนี้ไปก่อนนะครับถ้าเรามีทุนน้อยก็อาจจะซื้อเอฟ หรือไม่ก็เลือดร้อยอะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มผสมวัวนอกไปนะครับพี่น้อง
ครับ
ก็ทำเอฟไหมครับ
ลูกออกมาก็จะไปจดเอฟครับ
อ๋อนะครับพี่น้อง ทำเอฟเพื่อต่อยอดนะครับ
ครับ
ตามกำลังนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ น้องฝากฝากถึงคนรุ่นใหม่หน่อยอ่ะใครที่สนใจเลี้ยงวัว
ครับก็สำหรับคนที่สนใจจะเลี้ยงงัวนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้ครับ จัดจัดจัดการเวลาให้ดีครับก็ เลี้ยงได้ไม่ยากครับงัว
อ๋อนะครับสำหรับ น้องใหม่นะครับวัยรุ่นนะครับ ยากไหมสำหรับเด็กที่ต้องดูแลเองทำเอง
ไม่ยากครับ
ขอแค่ชอบนะ
ชอบแล้วก็มีใจรักครับ
อ่าเดี๋ยวฝากเบอร์โทรนะครับ ช่องทางส่วนติดต่อนะครับสำหรับน้องๆนะครับ หรืออาจจะเป็นรุ่นหมู่รุ่นเดียวกันนะครับ มาสนใจเกี่ยวกับงัวนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
ครับเบอร์ผมนะครับศูนย์เก้าสองห้าเจ็ดเก้าสามสามแปดหกครับ สุครับ
แล้วเบอร์ไอเฟซครับ
เฟซก็สุทธิสว่างซี่เป็นภาษาไทยเลยครับ
อ๋อนะครับง่ายๆนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ เป็นหมู่หรือเป็นรุ่นน้องอยากสอบถามเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเริ่มเลี้ยงนะครับก็ โทรมาติดต่อน้องได้นะครับ พี่น้องก็ สอบถามข้อมูลนะครับ คนที่เลี้ยงก่อนก็จะก้าวได้เร็วนะครับ พี่น้อง ก็ ผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ พี่น้องบ่าวม็อบก็หยุดการถ่ายคลิปไปโดนนะครับ พี่น้องงานหลายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณน้องสุหลายๆนะครับ พี่น้องเป็นวัยรุ่นนะครับสวัสดีครับ